โอเค นี่แหละ งั้นเอามาเลย เดี๋ยวฉันจะเอาบาซูก้ายิงมันเอง
ยิงตำรวจเหรอ
ใช่ นายหลบไปนะ สวัสดีครับผม JGG วันนี้ผมรู้สึกอยากฆ่าคน แต่วันนี้ผมขอโทรหาไอ้ลูกน้องกัน มันเป็นเพื่อนร่วมงานที่ฆ่าได้โหดมาก มันชื่อว่าหลง เดี๋ยวฉันโทรหามันกัน สวัสดีหลง
สวัสดีนายท่าน
วันนี้นายอยากฆ่าคนไหม
อยากฆ่าเหมือนกันขอขึ้นไปหาเลยได้ไหมล่ะ
ได้ถ้านายพร้อมนายขับรถมาให้ฉันแล้วนายกดออนเรียกได้เลย
ได้เลยโอเค
เอาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วจริงๆก็อยู่ข้างล่างนี้แล้ว
เอาเหรอ เหมือนนายพร้อมที่จะฆ่านะ โอเค
อยากฆ่ามานานแล้ว
เดี๋ยวฉันจะเปิดออนให้นาย
ไม่หรอกข้างล่างข้างล่างเหมือนจะมีคนมาหาน่ะรีบๆกดหน่อย
แต่วันนี้ฉันอยากฆ่า
อยู่นานไม่ได้
ฉันรู้สึกซื้อปืนมาแล้วมันไม่ได้ทำอะไร
ฉันก็อยากฆ่าโอ้ยโล่งอก อยู่ข้างล่างนานมันหนาว
โอ้ นายไปทำอะไรมา ทำไมหน้านายผุเช่นนี้
ไม่ค่อยได้นอน
ฉันบอกให้นายใช้กานิเย่ ทำไมนายไม่ใช้
พอดีไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะช่วงนี้ ทำงานหนักไปหน่อย
ฉันขอดูหน้านายใกล้ๆหน่อยสิ นายรีบใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวได้กานิเย่ไปน่าจะหาย
<laughs>
งี้วันนี้ฉันมีแผนการ ฉันอยากจะฆ่าถล่มเมือง
อ่ะเรามาฟังแผนการกันหน่อย
ก่อนอื่นนายกินแอปเปิลฉันได้เลย โอเค เดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อน
ช่วงนี้ฉันหิวน้ำ
นายอย่ากินเยอะหรอกจะทำให้นายมึนเมา ก็
กินขอกินสักสามแก้ว
โอเค ถ้านายเมาแล้ว ฉันจะพานายไป ฆ่าคน วันนี้ฉันรู้สึกเหงามาก ฉันไม่ได้ฆ่าคนมานานละ บ้านาย เลิกกิน
ขออีกสักแก้วหนึ่ง กำลังดีจะได้มีฟีลลิ่ง
ได้เลย
อ่า
โอเคเดี๋ยวฉันจะพานายไปที่กาลาด
สดชื่นจริง
นายยังไม่เคยมาบ้านฉันใช่ไหม เฮ้ย คอนโดฉัน โอเค
ใช่แล้ว
เราจะหาคนที่ เอาผิด
เอา
<laughs> ผิดทาง
นี่คอนโดไหนจริงวะเนี่ย
<laughs> ฉันหลงทาง นั่นมันเป็นห้องนอน โทษที โอเค ลงลิฟต์มาเรียบร้อย
โอ้โห นี่คอนโดนายเหรอเนี่ย
ใช่ นี่แหละรถฉันนายอยากได้คันไหน
รถของนายมีกี่คันน่ะ
ประมาณ10อ่ะฉันมีเยอะกว่านี้ดิฉันเอาไว้แค่ลงนี้ เอาละเดี๋ยวฉันจะเอาพานายเอา811ไปถล่มเมืองเพราะมันเป็นรถที่แรงขึ้นมาเลย
โอ้ เบาะนุ่มดีนี่คันนี้
เบาะไม้
มันก็ไม่นุ่มนะสิ
โอเคเอาละ ฉันรู้สึกนายมันอ้าวมันขับรถอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องฆ่ามันกัน
ทำไมถึงขับอย่างนี้วะ
ฉันฆ่ามันกันเลย
ทำไมถึงขับแบบนี้
ใช่วันนี้ฉันจะพานายฆ่าทุกคนใครที่ขวางหน้าเราเราจะฆ่าให้หมด
เอ้ยอย่าปล่อยให้มันขับไปมันยังขับอยู่
ไป เดี๋ยวต้องฆ่ามัน
มันยังขับอยู่
นะบัดนาว ไปมันขับอย่างนี้ไม่ได้ ใครที่ขวางหน้านายยิงไปเลย เป็นตำรวจอะไรนายยิงไปเลย ฉันเป็นคนที่แม่นปืนนัดเดียวฉันก็ยิงร่วงได้หมดถ้าฉันจะยิงจริงๆ
ฉันขอยิงบ้างละกัน
ตำรวจมาเราก็ต้องยิง มา เหมือนตำรวจจะมาละเอาละได้เวลาสู้กับตำรวจอีกแล้วสินะ ฉันจะฆ่าให้หมดสอนอเลย ฉันเบื่อประชาชนโอเค
ไม่ต้องพูด
ปล่อยมันลงมา
ไม่ต้องพูด
เราจะล้างเผ่าพันธุ์ตำรวจกันวันนี้
โอ๊ยตายละ
โอเค
ฉันว่าฉันลืมอะไรบางอย่าง
นายลืมซื้อเกาะหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละ
ไม่เป็นไร ฉันจะคุ้มกันนาย นายคงไม่เป็นไรง่ายๆหรอก
ฉันว่าเลยฉันลด รู้สึกเจ็บนิดหน่อย
เราห้ามตายเด็ดขาดวันนี้ เฮ้ยตำรวจ ฉันต้องใช้เป็นปืน เราต้องหนีนิดนึง ฉันลืมใส่ยางกันกระสุนมาด้วยไม่เป็นไร
อ๋อเรียบร้อยไปแล้ว มันจะไม่แตกใช่ไหม
แตก
<laughs>
ไม่เป็นไรฉันจะพานายหนีเอง
ก่อนนึกว่ามันไม่แตก
ฉันจะหนีขึ้นบนเขา ก่อนอื่นเราต้องยิงให้สัก5 ดาวก่อน โอ้
โอ้
ออริชิส ไอ้รถที่ชน
ขับรถดีๆหน่อยสินาย
นายช่วยฉันยิงหน่อยสินายมีปืนบ้างวะเนี่ย
มีแต่ปืนพกแหละ
ใช้ได้ไม่เป็นไร รถเราไม่พังง่ายๆหรอก
ฉันรำคาญแมลงหวี่ที่อยู่ข้างบนจังเลย
<laughs> ฉันจะสอยให้แล้วกัน นายต้องพยายามยิงให้โดนคนขับ
ฉันว่านะ
ตอนนี้ก็5 ดาว6 ดาวฉันจะขึ้นไปบนเขาแล้วกัน จะไปสอยมัน
มันไม่โดนนะสิ
โอเค อันวันนี้เราไม่มีกำลังเสริมแล้วฆ่ามันให้หมดไว้ปึ๊บ
โอ๊ย
เราน่าจะโดนจับเอาละ
<laughs>
เมื่อกี้นายรอดไหมฉันโดดออกมาทันจากรถ
ฉันก็เกือบไม่ทันเหมือนกันไฟไหม้นิดนึง
ทีนี้ฉันได้เอารถคันนี้มารถคันนั้นฉันระเบิดไปแล้ว แต่ตอนนี้ฉันแค้นตำรวจมากฉันว่าจะฆ่ามันนายสนใจไหมที่มันทำรถฉันระเบิด
สนใจ
โอเค นี่แหละ งั้นเอามาเลย เดี๋ยวฉันจะเอาบาซูก้ายิงมันเอง
ยิงตำรวจเหรอ
ใช่ นายหลบไปนะ <laughs> ไปนายเราต้องหนีแล้ว
เฮ้ย เราต้องไปแล้ว
ฉันเคลียร์แล้วนายยิงคุ้มกันฉันด้วย
มันมากัน ได้เลย
โอเค ในเวลา เราจะฆ่าคนที่ขวางหน้า
เช่น ยังไม่มีใครขวาง
นายชอบทำให้ฉันตบปุกนายไม่ทันนี่ไอ้มอไซค์ยิงมันได้เลย
โอ้ย ยังไม่ได้ยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว
ฆ่ามันนะ
มันน่ารำคาญจริง
เราห้ามตายเด็ดขาด เราจะฆ่ามันทุกคนตำรวจที่ขวางหน้าแม้แต่ประชาชนตาดำๆเราก็ต้องยิง
แล้วประชาชนที่ไม่มีลูกตาล่ะ
ข้างหน้ามีด่าน นายยิงสกัดด้วยสิ
ฉันยิงล้อมันแล้วกัน
เอาให้มันมาทั้งโรงพักฉันจะกระหน่ำมันฉันอยากรู้มันจะมีสักกี่นายที่จะเอาเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าเอ้ย
รู้สึกว่ายางจะรั่ว มันยิงแม่นมากไปแล้ว ฉันจะพานายหนีขึ้นเขาแล้วกัน นายยิงคุ้มกันให้ฉันด้วย
ไม่มีใครตามมาแล้ว
มันมีแน่นอนนายใจเย็น เราต้องยิงให้มันขึ้นเป็น6ดาวมันจะได้มาทั้งสอนอ
ห้าดาว
5ดาวฉันลืม
ดาวเยอะไป6ดาวเยอะไป
หน่วยตอนนี้ <laughs> หน่วยสว่านมาแล้วแต่รถฉันเหลืออยู่3ล้อไม่เป็นไรฉันจะเอา2ล้อแล้วเหรอ ฉันชินกับตุ๊กตุ๊กเฮ้ยไอ้นี่มันคนดีช่วยประชาชนเราต้องยิงมัน
เฮ้ย
ไหนเห็นแมลงหวี่ข้างบนไหม สังหารด้วย
ฉันเห็นอยู่
เฮ้ยตำรวจอ
จัดการเป็นไงดีแมลงหวี่ข้างบนเนี่ย
ยู่ข้างหน้าเยอะ นาย ฉันมีแผน2แล้ว เราอาจต้องเปลี่ยนรถ
เรียบร้อยฉันจัดการมาแล้วแมลงหวี่
นายกด X หมอบไปด้วยนะนายต้องหมอบไปนะรถ สวยงาม
นี่แหละ กูไม่โดน
เฮ้ยนายมันมาเป็นกองทัพเลย เราต้องหา
เราจะรอดไหมเนี่ย
ที่หลบ
เราจะรอดไหม
ต้องรอดต้องรอดเราไม่รอดไม่เลย
เราจะรอดไหม
ฉันต้องไป แค่นี้มันไม่มียางกันกระสุน
เราต้องรอด
นะ
นี่ไงล่ะแมงวี ล่วงไปแล้ว
สวยงามเลยนะเดี๋ยวฉันจะพานายขึ้นไปบนเขานายช่วยฉันหน่อย เอ้ย โอ้
มา
ตอนนี้รถฉันเหมือนไม่มีล้อแล้ว แต่เราจะรอดไปให้ได้ <laughs> ฉันไม่รู้จะทำวิธีไหนเหมือนกัน
ขึ้นเขาเราต้องขึ้นเขา
ฉันอยากได้รถใหม่ตอนนี้แต่ฉันไม่รู้ใช้วิธีไหน นายยิงสกัดให้ฉันก็พอ
มีใครตามมาแล้วหน่อยเฮลิคอปเตอร์
เราต้องรอด เมื่อกี้เรายังรอดขนาดรถระเบิด แต่คือฉากมันอันนี้ยังไง คือฉากมันไม่เห็นตอนเรากระโดดไง แต่จริงๆเรากระโดดออก มันเลยดูเหมือนเราตาย
อ๋อ เราต้องหาเขาขึ้นแล้วเอ้ย เราดิฟได้ไงเนี่ย
แต่จริงๆฉันก็อยากเอารถตำรวจไปนะแต่มันเยอะ นายช่วยฉันยิงหน่อยสิ
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ เราต้องขับแล้วเราต้องขับแล้ว
มันเยอะมากอะนาย
ต้องไปแล้ว
โอ้ย
ไอ้แมงหวีข้างบนนี่ก็มันยัง
ถ้านาย เห็นรถที่บ้านนายรีบวิ่งขึ้นมาเลยนะ โอ้ตอนนี้เรายังรอดอยู่ สวยงามมากนาย <laughs> ฮ่าฮ่า จับไปเลยจอร์จ
ไปเร็วไปเร็ว
เอารถคันนี้ไหม ไม่ได้
โอ้ยทันละ
นายหารถที่มันจอดอยู่หน้าบ้านไว้นะ มันตามไม่หยุดเลยมันรังควานฉัน เฮ้ยนายตอนนี้ดาวเราเต็ม limit นี่ไงรถคันนี้ไงนาย
เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนไปก่อนโอ้ย
เร็วเร็วเดี๋ยวฉันลงมารับเดี๋ยวฉันลงมารับ
ไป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 วิ่งวิ่ง
เอารถหายขึ้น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 รถหายขึ้นรถกู
เอาเอา
ขึ้นรถ เฮ้ยนาย นายไปเลย
ไปเลยไม่ทัน
นายรอดไหม
รอดดิฉันรอดได้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวฉันไปรับนายนายน่าจะอยู่ทุกที่
เดี๋ยวจะถอยให้ไอ้ฮอเนี่ย
โอเค ฉันไม่ตายง่ายหรอกฉันหนังเหนียว นายกระโดดหลบไปนู่นใช่ไหมฉันเห็น
ใช่
ฉันก็เกือบไม่รอดเหมือนกันฉันก็เกือบไม่รอดแต่ฉันต้องรอด
ฉันเอารถรอไหม
นายอยู่ไหนนายอยู่ไหน
อยู่นี่ไงข้างหลังอ่ะ
เออรอกันเดี๋ยวฉันพานายทิ้งสงคราม นายเห็นฉันในสระว่ายน้ำไหมนายต้องวิ่งมาหาฉัน โอ้ยฟัก
นายทำอะไรในสระว่ายน้ำเนี่ย
นายเอารถมารับฉันหน้าบ้านหน่อย
กำลังไป
ฉันจะสอยฮอฉันจะสอยฮอแล้วตอนนี้
ไปแล้ว
โอ้ ฉันไม่มีกระสุน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
เดี๋ยวฉันกำลังจะหลบ นายรอฉันก่อนนายรอฉันก่อน
มาเร็ว
รถฉันเสียหาย
สองดาวแล้วเนี่ย
นายขึ้นมารับฉันบนเขาเนี่ยเห็นไหม
บนเขาไหน
เนี่ยนายขับขึ้นมาหลังบ้านเนี่ย
หายแล้ว
นายต้องมาหลังบ้านเข้าใจไหม
ไอ้เหี้ยโทนี่โทรมา
<laughs> ปล่อยมัน เนี่ยนายดูฉันในแมปสิ GPS ก็มีบอก
มันไม่มีทางขึ้นไปบนเขาดิ
นาย มีมันต้องมีสิ นายไม่มี
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่นายรับฉันตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว
เออฉันจะได้วิ่งออกมาสวยงาม เดี๋ยวฉันยิงมันให้
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยนายไอ้รถมันจะระเบิด
มาเร็วมาเร็ว
ไป นายต้องขับแล้วแหละไป
ผมแล้ว โอ้ ตายแล้ว
ไปบนเขาเลยนะโอ้ยนาย
โอ้ย
ปล่อยมันหล่นลงมาก่อน โอเคนายพอรู้ทางไหม
ไปไหนน่ะเราจะไปไหนกันดี
เราต้องขึ้นไปบนเขาที่สูงที่สุดเราถึงจะหนีได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยสวยงาม
แล้ว
เฮ้ยนายตอนนี้เราสอยฮอได้ เฮ้ยเดี๋ยวพึ่ง เฮ้ยนายไป
ไปแล้วไปแล้ว
ฉันยิงสกัดให้แล้ว เดี๋ยวฉันจะมาให้นายต้องไปตรงนี้ให้ได้นะ
เฮ้ย
ไปตามแมป คือนั่นคือจุดที่ เราจะหนีได้ ระวังด้วย เอ้ยนายเข้าโค้งดีๆด้วย อันนี้แหละที่จะพาเราหนีได้
อยู่ แน่ใจนะ
แน่ใจ
ว่าฮอมันจะหาเราไม่เจอ
ถึงมันมาเราก็ยังยิงมันได้เข้าใจไหม
อันนี้เหมือนยางแตกวะเนี่ยยางไม่ได้แตกใช่ไหม
ไม่แตก เดี๋ยวฉันจะยิงสกัดไว้ให้ฉันจะยิงสกัดไว้หลายคันอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
โอเค มันตั้งด่านนะระวังด้วย รถหน่วยสว่านเดี๋ยวฉันจะยิงมันล่วงเอง วันนี้ฉันเมา
ไปแล้ว
ฉันกินอะไรไม่รู้ฉันคลั่งในการอยากฆ่าคน นายขึ้นไปเลยอ้าว
ไปแล้ว
แล้ว ดีมาก ตอนนี้มีฮออย่างเดียวฉันยิงสกัดให้แล้วไปนายมันยังพอไปไหว
เฮ้ยยิงดิมันขวางทางว่ะข้างหน้า
ฉันยิงมันอยู่ฉันยิงมันอยู่ โอเค ตอนนี้ฉันเริ่มหนีได้แล้ว
นี่เขาไหนเนี่ย
ไหนไปตามแมปที่ฉันมาร์กไว้ให้เลย โอ้ขับรถดีมาก
โอ้อย่าชมสิ
ตอนนี้ฮอมันตามไม่กี่คันหรอกเดี๋ยวฉันจะยิงให้ ตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วสู้ได้สู้ได้
โอ้ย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 ล่วงล่วงเอ้ยคนขับตาย
เอ้ย <laughs> หมุนหมุน อย่าให้มันยิงโดน เอาเลย เราตายอ่ะเนอะ
Como se llama?